ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์เนาะเป็น English class ใช่ไหม ซึ่ง ครูเฟิร์นจะขอทำคลิปของ พี่ป .6 กับน้องป .5 รวมกัน ซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงน้องป .5 จะสั้นกว่า เพราะจะใช้แค่ชีทชุดนี้ค่ะ Present Simple อ่ะทำไมครูเฟิร์นถึง จะรวมพี่ป .6 เข้าไปในคลิปนี้ด้วย เพราะ คิดว่าต้องทวนให้ หลังจากที่สอนวันนี้แล้วรู้สึกต้องทวนเรื่องนี้ให้พี่ป .6 หนักๆเลยนะคะ อ่ะมาเริ่มดูไปด้วยกันนะคะ ถือว่าทวนกับน้องป .5 ไปด้วย เราจะคุยกันเรื่องของ tense ก่อน tense เนี่ย อ่ะ there are 12 tenses in English ในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 12 tense tense สร้างเอาไว้ทำไม set tense สร้างเอาไว้เป็นโครงสร้างประโยค ที่ให้เราใช้ ในการพูดถึงสถานการณ์ต่างๆอ่ะหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งตาม timing เรื่องของกาลเวลา จะมี 3 ช่วงก็คืออดีต past ปัจจุบัน present แล้วก็ อนาคต future เนาะ past present future อดีตปัจจุบันอนาคต ทีเนี้ยแต่ละตระกูลเนี่ยมันก็จะมีชื่อ tense ย่อยๆอ่ะมันคลอดลูกออกมาเป็น 4 ตัว แล้วมันตั้งชื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรียน present sim ใช่ไหม โอกาสหน้าก็จะมี past simple หรือว่าอาจจะมี future simple ในโอกาสถัดไปนะคะ ชื่อมันจะซ้ำๆกัน ทีนี้เรามาดูกันก่อน เวลาที่เราดูของ tense แต่ละ tense เนี่ย อ๋อแต่ไม่ต้องตกใจนะ ประถมเราเรียนไม่ครบทั้ง 12 อันนะคะ เรียนแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง 6 อัน 5 อัน อะไรอย่างนี้ เรามาดูที่ present simple กัน present simple เนี่ย เป็น tense เราต้องดู 1 การใช้งาน 2 โครงสร้างประโยค usage การใช้งานเขาบอกว่า we use this tense present simple to talk about habits, routine and facts ใช้ในการพูดถึง habits นิสัย นะของพี่ป.6 ไม่มีชีตนี้เนาะแต่ถือว่าเก็บวิดีโอไว้ดูแล้วกัน routine กิจวัตร fact ความจริง นะความเป็นจริงตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คนคนหนึ่งเขาทำนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว เขาประพฤติตัวแบบนี้อยู่แล้ว หรือตามธรรมชาติสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างเช่น จะบอกว่า พระอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขียนจะเป็น present sim นะ หรือว่าใบไม้มีสีเขียวอย่างเงี้ย ใบไม้มีสีเขียวเพราะว่ามีคลอโรฟิลล์อย่างเงี้ย ประโยคเนี้ย present sim นะ ทีนี้เรารู้แล้ว present sim ใช้กับเรื่องแบบนี้ เราต้องมาดู structure โครงสร้าง structure เนี่ยของ present sim ใช้ verb ที่เป็น verb 1 subject และ verb 1 อันนี้คือ affirmative statement คือประโยคบอกเล่า นะซึ่ง verb หนึ่ง subject นี่น่าจะรู้แล้วนะคะ ก็คือคนที่มากระทำเนาะในประโยคนั้นหรือสัตว์หรือสิ่งของที่เป็นตัวกระทำในประโยคนี้ verb หนึ่งคืออะไรสำคัญนะ แล้วมันมีห้อยเลขหนึ่งแค่ของบอกเล่าด้วยเห็นไหมคะ verb หนึ่งคือเติม s es ถ้า subject หรือว่าประธานน่ะเท่ากับหนึ่งคน แต่เราจะไม่รวมอะไรเข้าไป ไม่เกี่ยวกับฉันและเธอ ไม่เกี่ยวกับ I และ you นะ เออ I you we they มันอยู่กลุ่มเดียวกัน มันอยู่กลุ่มมากกว่าหนึ่งโอเคปะเราจะไม่จัดมันเป็น subject เท่ากับหนึ่งเออ ฉันต้องมีความพิเศษขึ้นมานิดหนึ่ง เออ อ่ะ ทีนี้บอกเล่าของ present sim verb เติม s es เนาะ verb หนึ่งทีนี้ negative negative คือประโยคปฏิเสธนะคะ กับ question เนี่ย จะมีการใช้ do does เข้ามาช่วยเห็นไหมอ่ะ ซึ่งคลาสป.5 ครูเห็นว่าใช้ do does ติดติดขัดขัดอยู่นะ เออ แต่พี่ป.6 ยังโอเคอยู่ ถ้าใครติดขัดอยู่ ไปทำการบ้านเยอะๆ แบบว่าไปทำการบ้านหมายถึงว่าไปทบทวนเยอะๆอะ และเขียนลงไปในชีตตัวเองด้วยไม่ใช่ปล่อยชีตว่างๆ do ใช้กับ subject มากกว่าหนึ่ง I U V they อะไรพวกนี้รวมไปเนาะ ส่วนถ้าเป็น does ก็จะใช้กับ subject เท่ากับหนึ่งโอเคปะต้องโอเคลองรู้อ่ะทีนี้เราจะใช้ do does ช่วยนะคะแต่ verb ไม่ค่อยเลขหนึ่งแล้วใช่ไหม verb หน้าตาแบบเป็นตัว v อย่างเงี้ยเขาเรียก verb infinitive คือไม่ต้องเติมอะไรให้แล้ว ไม่เติมอะไรเลยโอเคปะทีนี้ เราจะถ้าไปปฏิเสธเราแทรก do does ไปหลัง subject แล้วเติม not เข้าไปอ่ะถ้าย่อก็จะเป็น don't do not คือ don't does not คือ doesn't น่าจะเขียนเป็น ส่วนถ้า question ให้เราจับ do does ไว้ด้านหน้า subject โอเคนะ ทีนี้ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นตลอดอะสิอ่ะยกเว้น มี is am are หรือรู้ใช่ไหมคะ is am are เนี่ยเขาเรียกกันว่า verb to be ถ้าเจอ verb ถ้าเจอคำว่า be ในวงเล็บอะหรือในประโยคเป็น is am are อยู่แล้วอะเราจะไม่ใช้ do does อ่ะ อันนี้ครูอธิบายเป็นทฤษฎีไว้อาจจะยังไม่เห็นภาพครูอธิบายให้เห็นภาพขึ้น สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนประโยคที่ว่า เดี๋ยวนะคิดก่อนนะ สมมติอ่ะประโยคนี้ she อ่ะเอาคำว่าเขียนแล้วกันเขียนหนังสือสวย she writes she คนเดียวอ่ะเอาไปบอกเล่ากันนะ she คนเดียว verb ต้องทำไมเติม s ถูกปะ she writes เขียนสวยอ่ะเป็นคนเขียนสวย ใช้คำว่า beautiful beautiful อ่ะ she writes beautiful เขาเขียนหนังสือสวย ถ้าเขียนแบบเนี้ย คือมันก็จะเป็นเรื่องปกตินะ เราต้องแปลให้มันดูเป็นเรื่องปกติ เรื่องเป็นนิสัยของเขาว่าเขาอะเขียนหนังสือสวยอย่างนี้อ่ะทีนี้ถ้าเกิดอันเนี้ยเห็นไหมคะ ไม่ได้มี verb to be ไม่ได้มี is am are เราอยากทำเป็น negative ประโยคมันจะกลายเป็น she ทำไม เอาอะไรมาช่วย she ใช้อะไร ต้องใช้ do หรือ does เลือกใช้อะไร ต้องเป็น doesn't she does not หรือ she doesn't ทีนี้ write ไม่ s แล้ว เพราะเป็นปฏิเสธแล้วไม่ใช่เป็นบอกเล่า she doesn't write ส่วนที่เหลือ beautifully sorry เอ้ย อันนี้ครูเขียนตกหลุมโทษที she writes beautifully ขอโทษนะ นี่ขอโทษ ผิดหนึ่งจุด ผิดหนึ่งจุดนี่อ่ะเขาเขียนหนังสือสวย อันนี้เป็นเขาเขียนหนังสือไม่สวย she doesn't write beautifully นะคะอ่ะอันนี้เป็นประโยคที่ไม่มี is am are ในประโยค เราใช้ do does ช่วยเห็นไหม แต่สมมุติถ้าประโยคเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็น present sim ทำไม verb are ตรงเนี้ย ก็เป็น verb to be ในช่องที่หนึ่งverb to be ในช่องที่หนึ่งมีสามตัวคือ is am are เพราะนั้นมี subject มี verb หนึ่ง clever ไม่ใช่ verb clever adjective แสดงว่าประโยคนี้เป็น present sim พวกเขาฉลาด อยากปรับให้มันเป็น question ค่ะ ก็ทำไมคะ ต้อง do does ไหม อันนี้ไม่ต้อง ก็เป็น are they clever เออที่เขียนตกตลอดเลยนะคะ Are they clever นะพวกเขาฉลาดไหมแบบนี้อ่ะ ทีนี้ อันนี้คือทำไม present simple เราต้องจำอะไร จำการใช้งานใช้กับ habits routine facts นะคะ โครงสร้าง affirmative ประโยคบอกเล่า เป็น verb หนึ่งระวังการเติม s es ที่ verb ถ้าเป็น negative เป็น question ใช้ do does ช่วยยกเว้นมี is am are อยู่แล้ว ทีนี้ของป.5 อ่ะครูขอไปของป.5 ก่อนนะ แล้วก็ พี่ป.6 มาดูด้วยกันด้วย อ่ะ อันนี้เขาบอกให้ fill in the blanks to complete the sentences in present simple เขียน เติม fill in the blank คือเติม fill in คือเติม blank คือในช่องว่าง เติมช่องว่างให้มันเป็น present sim use the words in the box below ใช้คำในกล่องนี้นะเวลาทำเลือกทำที่มันรู้เรื่องก่อนนะ อันเนี้ยทำที่มันมั่นใจก่อนนะ เพราะถ้าเลือกทำเรียงข้อ มันจะ บางทีถ้าเราทำอย่างไม่มั่นใจเราจะผิดเรียงข้อ ผิดทุกข้อเป็นโดมิโนเลยนะเพราะนั้นทำให้มันทำข้อที่มั่นใจก่อนนะหนึ่งเราต้อง match คำให้ได้ความหมายสองเราต้องดูว่ามันเป็น present sim ที่ถูกหรือยัง สังเกตอันเนี้ยเป็นบอกเล่าหมดเลย เพราะนั้นเราต้องระวังเรื่องการเติม s ที่ verb นะครูลองพาทำ question one ก่อนก็ได้อ่ะอันนี้อาจจะชื่อ go หรือ go นะคะ คนเดียว something dinner at 6 o'clock in the evening กินอาหารเย็นตอน6 โมงเย็นอย่างเงี้ย น่าจะกินอาหารเย็นอ่ะเราก็ต้องเติม มันเป็นอาหารเย็นต้องกินใช่ไหมคะ ก็เลยเติม eat ถูกปะ eat s ป่ะ s ด้วยเพราะว่า go หรือ go ทำคนเดียวนะกินอาหารเย็นทุกเย็นอะตอน6 โมงเย็นนะทีนี้ question two I often ใครไม่รู้คำว่า often ไหมจด often คือบ่อยๆ หรือแปลว่า มักจะอ่ะท่องไปเถอะลูกยิ่งได้เร็วยิ่งดี เพราะหนูเจอคำนี้บ่อยแน่ๆนะคะ แต่ลายมือครูน่ากลัวมากครูปรับให้เพื่อความสวยงามอ่ะ books in my free time อะไรหนังสือในเวลาว่างคะ อ่านถูกไหม ก็ read ต้อง s ไหมใครตอบต้องคือผิดเลย ถึงแม้จะมีคนเดียวคือ I แต่ I คือยกเว้น I กับ you ปล่อยเขาไปเขาอยู่กลุ่มเดียวกัน I U V they เสมือนมากกว่าหนึ่งนะคะ ที่เหลือป.5 ทำเอาเองนะจ๊ะ part 1 ทำเอาเองนะจ๊ะนะทีนี้ ไปดูต่อ part 2 คล้ายๆเดิมง่ายกว่า part 1 ด้วยตรงที่มี verb มาให้แล้วเห็นปะมี verb มาให้แล้วให้ทำเป็น present sim ทั้งหมด และเป็นบอกเล่าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะไม่มี question mark และไม่มีคำว่า not เพราะนั้นก็ระวังเรื่องการใช้ verb หนึ่งเติม s es ที่ verb ไหมแบบนี้นะซึ่งครูทำจากข้อหนึ่งแล้วกัน อย่างอันนี้ Question 5 แล้วกันนะคะ Suni wake up at 5 o'clock. Wake up กับ get up แปลว่าตื่นเหมือนกัน แต่ wake up คืออารมณ์แบบเหมือน feel เราเพิ่งเริ่มรู้สึกตัวตื่นอะเราจะลืมตามองเพดานกรอกตา ขยับคอเล็กน้อยแบบนั้นนะ wake up แต่ถ้ามันเป็น step ลุกขึ้นมา ไปปิดนาฬิกาปลุกเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย get up นะคะ ทีนี้เวลามันมี verb สองตัว ให้หนูไปดูการเติม s ที่ตัวแรกนะสุนีคนเดียวต้องเติมไหม เติมใช้ wakes up แบบนี้นะคะ ทีนี้คำที่ควรระวังคือคำอย่างข้อ 7 the children children หลายคนอยู่แล้ว children แปลว่าเด็กๆอยู่แล้ว ลูกๆ โอเคไหม children มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะมันมาจากคำว่า child child แปลว่าเด็กแปลว่าลูกคนเดียวนะมันคล้ายๆกับคำว่า people แบบนี้ people ก็คือมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว ต้องระลึกเอาไว้ คำนี้ก็ด้วย police อย่างเงี้ย มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากตำรวจคนเดียวคือไง policeman police officer แบบนี้ค่ะนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย play เนี่ยใส่ play ไปเลยไม่ต้องไป s ใส่เขานะคะ เพราะว่า children มากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้ว ที่เหลือทำเอง โอเคไหม present sim อันนี้เป็นของป.5 นะป.6 ไม่ต้องตกใจนะคะ ครูทำคลิปรวมกันของสองระดับชั้น เพราะอยากทวน present sim ให้พวกคุณด้วย อ่ะ ทีนี้ อันนี้เขาให้ทำเป็น negative present sim มีคำว่า not หมดเลยเห็นไหม ให้เราเช็คอะไร หนึ่ง มี is am are เปล่า ถ้ามี is am are ไม่ใช้ do does ช่วย แต่ถ้าไม่มีต้องใช้ do does ช่วย อ่ะ อย่างเช่น ข้อที่10ทำไม มันมีไงรู้เปล่า มันมี is am are แต่มันเขียนว่า verb to be เพราะฉะนั้นเติมอะไร ลองเติมเล่นๆ เติมในใจก็ได้ พูดตอบอ่ะ ตอบออกมา ไม่ต้องไปแตะ do does verb to be ช่องที่หนึ่งคือ is am are เลือกให้ match กับ daughter is ทำเป็นปฏิเสธ isn't จบ My daughter isn't naughty ลูกสาวฉันไม่ซนจ้ะนะแต่ถ้าเกิดมันไม่มี is am are ไม่มี verb to be อย่างข้อ1ถึง9เนี่ย ใช้อะไรช่วย do does ไปดูที่ question 1 my grandparents คุณปู่ย่าหรือคุณตาคุณยายก็ได้อะเติม s แล้วเนี่ย ต้องใช้อะไร do not หรือ don't ข้อนี้เติมนี้ don't live in แม่ฮ่องสอน question 2 เก่งคนเดียว เก่งคนเดียวทำไมต้องใช้ does Doesn't หรือ does not walk to work เก่งไม่ได้เดินไปทำงานนะ ในอีกรอบ present simple พูดถึงความปกติชีวิตของตรงนั้น คนคนนั้น นิสัยของคนคนนั้น พฤติกรรมทำประจำของคนคนนั้น หรือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ปฏิเสธใช้ do does ช่วย แต่ถ้ามี verb to be มี is มา เราไม่ยุ่งนะคะ เราไม่ใช้ do does ไปยุ่งด้วย ข้อที่เหลือน้องป.5 ไปทำเองให้เรียบร้อยนะคะนะส่วนพี่ป.6 มาดูกันต่อ ถือว่าดูเป็นตัวอย่างนะ part 4 อันนี้ให้ทำเป็น interrogative ทำรูปแบบของ question ทีนี้ในคลาสเนี่ยครูไม่สามารถสอนทันทั้งหมด ครูเลยบอกว่าให้หนูทำแค่ตรงที่เป็น question ตรงตัว Q อะค่ะอ่ะทำทำไมเราจะตั้งคำถามค่ะ เราจะทำ present simple แบบ question คือใช้อะไรช่วย do does ถ้าไม่มี verb to be อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเท่าที่ครูเห็นเนี่ย มันไม่มี verb to be อยู่แล้วอ่ะทำแค่ตรง question พอนะคะ อย่างอันนี้ทำไม เขาจะให้ subject มาเวลาเขาให้ทำ question อ่ะ เขาจะให้ subject มาแล้วก็ให้ verb มา subject อันนี้เป็นตูนคนเดียวเราใช้อะไรคะ does ขึ้นเนาะ เวลาทำเป็น question ใช้ do does ขึ้น แล้วค่อยเป็น subject แล้วค่อยเป็น verb Does ตูน wear a suit for work? ตูนใส่เสื้อสูทอ่ะตูนใส่ชุดสูททำงานหรือเปล่า ถามความเป็นปกติ ปกติตูนใส่สูททำงานไหมนะคะอ่ะตรง answer อย่าเพิ่งไปแตะนะ เดี๋ยวค่อยมาทำกัน question 2 ค่ะทำไมดีคะ ถ้า you มาใช้ do you watch Thai series at night? Do you watch Thai series at night? คุณดูละครไทยตอนกลางคืนเปล่า แบบนี้นะคะ น้องป.5 ไปตามทำที่เหลือมานะคะ เออ เขียนแค่ตรง question เนี่ย เอาแค่ตรง question นะ มันมีของเพจถัดไปด้วยนะคะ มันมีทั้งหมด 10 ข้อนะ มันมีทั้งหมด 10 ข้อนะ ต้องไปฝึกมาแล้วก็เขียนมาให้ครูดูนะคะ ครูจะได้เช็คให้ทำเป็นการบ้านนะ แล้วเดี๋ยวศุกร์หน้าเรามาต่อที่เหลือกัน ทำแค่part 4 ก่อนนะคะสำหรับน้องป.5 ทีนี้อ่ะครูจะไปต่อที่พี่ป.6 ครูตัดคลิปของน้องป.5 ก่อนนะ